ภายในงานพระอาจารย์ไมเคิล วีรธมฺโม ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม ร่วมกับสาธุชนทางบ้านออนไลน์ผ่านระบบซูม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอีริก กัลยาณมิตร Natcha และกัลยาณมิตร Warased Ingram เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์ และกัลยาณมิตรสมบัติ วงษ์เกษมศิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทั้งยังได้น้อมนำผ้าป่าไปยังแท่น ส่วนท่านประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชน ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นพระอาจารย์ไมเคิล วีรธมฺโม ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม และได้ให้ความรู้ในทางพระพุทธศาสนาแก่ชาวท้องถิ่น โดยได้พูดถึงคุณธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง แม้คุณยายอาจารย์จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่คุณยายสามารถปฏิบัติธรรมได้ดี สามารถเข้าใจคำสอนในพระไตรปิฎกได้ ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ต่างรู้สึกประทับใจ ได้ข้อคิดกำลังใจในการใช้ชีวิตและการฝึกสมาธิเป็นอย่างมากค่ะ